เคสต่อไปเป็นเคสที่ สิบสอง นะคะ คนนี้ถามมาค่อนข้างยาว แต่จะขอสรุปสั้นๆเป็น สอง ประเด็นด้วยกันนะคะ ข้อแรกเลยก็คือมีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติ มาประมาณสัก สามสี่ เดือนครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสิวเยอะด้วย ข้อแรกอันนี้ก็อยากจะบอกว่ามันผิดปกตินะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยควรจะมีรอบเมนอยู่ที่ช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วัน มันจะไม่ควรทิ้งไปเป็น สามสี่ เดือนแล้วค่อยมานะคะเรื่องนี้แอดหมอเคยพูดไว้ในเรื่องของการนับรอบเมนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเด้งไว้ให้นะคะ อยากให้ไปฟังต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยก็ควรจะไปหาหมออยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องของภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบก็ได้ ยิ่งสังเกตว่าตัวเองมีสิวเยอะด้วย ก็เป็นข้อบ่งชี้อันนึงที่อาจจะสอดคล้องกันกับเรื่องที่เมนมาค่อนข้างห่าง ก็ไปตรวจให้ชัวร์นะคะว่าเป็นอะไร ส่วนอีกเรื่องนึงที่คนนี้ถามก็คือมีปัญหาเรื่องความต้องการทางเพศลดลงนะคะ ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ เป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันเกี่ยวข้องกับการกินยาคุมติดต่อกันนานๆนะคะ ก็ขอตอบตรงนี้ว่าเรื่องอารมณ์ทางเพศลดลงเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่กินยาคุมติดต่อกันนานๆ ซึ่งถ้าใครฟังเคสที่หกนะคะ ก็จะรู้ว่าการกินยาคุมกำเนิดเนี่ยอาจจะมีผลต่อเรื่องอารมณ์ทางเพศได้ แต่ก็ขอขยายความเพิ่มนิดนึงว่างานวิจัยนะคะก็ไม่ได้บอกว่าการกินยาคุมติดต่อกันนานๆ จะทำให้มีผลต่อเรื่องอารมณ์ทางเพศ หรือว่าง่ายๆก็คือกินตอนไหนก็อารมณ์ลดอาจจะลดตอนนั้นแหละ มันไม่ได้ลดต่อเนื่องมาเพราะว่ากินนานนะคะ แล้วทีนี้ลูกเพจคนนี้อารมณ์ทางเพศลดลงจากอะไรนะคะ ก็ ก็ต้องบอกว่ามันเกิดได้หลายปัจจัยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มันต้องมาประเมินแบบองค์รวมนะคะ ทั้งร่างกาย ทั้งจิตใจ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ ยกตัวอย่างเช่นเรามีภาวะความเครียด ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า ความสัมพันธ์กับคู่เราเป็นยังไง ก็เลยทำให้ช่วงนี้อารมณ์ทางเพศลดลงหรือเปล่านะคะ ซึ่งเรื่องนี้แอดหมอก็เคยเขียนไว้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใน description เหมือนกัน ก็ไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าอ่านแล้วรู้สึกว่าอ่ะเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุนี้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  แต่ว่าพยายามปรับ พยายามแก้ไขแล้วมันไม่ work มันไม่โอเคก็จะแนะนำให้มาหาหมอที่คลินิกสุขภาพเพศนะคะ อันนี้ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description เหมือนกัน อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เป็นปัญหาที่มันคาราคาซังแล้วกลายเป็นกระทบเรื่องชีวิตคู่นะคะ รีบมาหาตั้งแต่ต้นจะดีกว่านะคะ